เสียงอ่านหนังสือเจ็ดกฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จมั่งคั่ง ทั้งทางโลกและทางธรรม กฎข้อที่สาม กฎแห่งกรรม หรือกฎแห่งเหตุและผล ตอนที่หนึ่ง ในทุกๆการกระทำย่อมก่อให้เกิดแรงของพลังงานที่ย้อนกลับมาสู่เราในแบบเดียวกัน เราหว่านสิ่งใดก็ย่อมได้ผลในสิ่งนั้น และเมื่อเราเลือกที่จะทำในสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จแก่ผู้อื่น ผลลัพธ์แห่งกรรมของเราก็คือความสุขและความสำเร็จเช่นกัน กรรมคือเครื่องบ่งชี้อันเป็นนิรันดร์ของอิสรภาพแห่งมนุษย์ ความคิดคำพูดและการกระทำของเรา เป็นเสมือนเส้นด้ายของตะข่ายที่เราถักทอไว้รอบๆตัวเราเอง วามีวิเวกานันทะ ผู้เขียน กฎแห่งกรรม กรรมคือการกระทำและผลที่ตามมาของการกระทำนั้น มันมีความหมายรวมทั้งเหตุและผลไปพร้อมๆกัน เพราะว่าในทุกการกระทำย่อมก่อให้เกิดแรงของพลังงานที่ย้อนกลับมาสู่เราในแบบเดียวกันกับที่เราได้กระทำออกไป กฎแห่งกรรมหรือเหตุและผลตอนที่สอง ไม่มีอะไรที่แปลกประหลาดในเรื่องของกฎแห่งกรรม เราทุกคนคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่า คุณหว่านสิ่งใดก็ย่อมได้ผลในสิ่งนั้น ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือ ถ้าเราต้องการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสุข ดังนั้นหากจะพิจารณาให้ลึกลงไป กรรมจึงเป็นสิ่งที่มาจากการตัดสินใจเลือกของจิตสำนึกของเราเอง โดยธรรมชาติแล้ว คุณกับผมก็คือผู้ที่ต้องทำการตัดสินใจเลือกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และในทุกขณะของการมีชีวิตอยู่ของเรา เรากำลังดำรงอยู่ในอาณาจักรแห่งความเป็นไปได้ในทุกๆสิ่ง ที่ซึ่งเราได้เข้าสู่การเลือกอันไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทว่ามีแค่บางครั้งของการเลือกเท่านั้นที่เราได้ตัดสินใจเลือกอย่างมีสติ ในขณะที่การเลือกที่เหลือเป็นการเลือกอย่างขาดสติ ซึ่งหนทางที่ดีที่สุดที่จะเข้าใจและก่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดในการใช้กฎแห่งกรรมก็คือการกลับไปมีสติ ต่อทุกการตัดสินใจเลือกที่เกิดขึ้นในทุกๆขณะ ทุกๆสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม ทั้งหมดล้วนเป็นผลมาจากการตัดสินใจเลือกที่คุณได้ทำในอดีตที่ผ่านมา แต่โชคร้ายที่พวกเราจำนวนมากได้ตัดสินใจเลือกอย่างขาดสติ และเรากลับคิดว่านั่นไม่ใช่การตัดสินใจเลือก แต่จริงๆแล้วมันใช่ สมมุติว่าถ้าหากผมกล่าวดูถูกคุณ คุณย่อมตัดสินใจเลือก ที่จะรู้สึกขุ่นเคือง ถ้าหากผมกล่าวสรรเสริญเยินยอคุณ คุณย่อมตัดสินใจเลือกที่จะรู้สึกยินดีหรือพึงพอใจ แต่เมื่อลองคิดทบทวนดู มันก็ยังคงเป็นการเลือกอย่างหนึ่งนั่นเอง ผมอาจจะระรานหรือดูถูกคุณ แต่คุณสามารถตัดสินใจเลือกที่จะไม่รู้สึกขุ่นเคืองก็ได้ ผมอาจจะกล่าวคำสรรเสริญเยินยอคุณ แต่คุณก็สามารถตัดสินใจเลือกที่จะไม่รู้สึกพึงพอใจได้เช่นกัน อาจกล่าวได้อีกอย่างหนึ่งว่า จากการที่เราเป็นผู้ที่ต้องตัดสินใจเลือกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี้ ได้ทำให้เราทุกคนกลายเป็นโครงข่ายที่เกิดจากการถักทอกันของปฏิกิริยาตอบโต้ต่อเงื่อนไขทั้งหลายที่เราต้องเผชิญ และเราได้กลายเป็นระบบอันคงที่ที่ถูกลั่นไกโดยผู้คนและสถานการณ์แวดล้อมต่างๆ อันนำไปสู่การแสดงออกหรือพฤติกรรมที่สามารถคาดเดาได้ ปฏิกิริยาตอบโต้ตามเงื่อนไขนี้เป็นไปตามหลักเงื่อนไขของพาโลเวียน พาโลมีชื่อเสียงจากการทดลองที่แสดงให้เห็นว่า ถ้าคุณเอาบางสิ่งให้สุนัขกินในทุกครั้งที่คุณสั่นกระดิ่ง หลังจากนั้นไม่นาน สุนัขจะเริ่มน้ำลายไหลทุกครั้งที่คุณสั่นกระดิ่ง เพราะว่ามันได้เชื่อมโยงสิ่งหนึ่งเพื่อกระตุ้นให้เกิดอีกสิ่งหนึ่ง พวกเราส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของเงื่อนไข จะมีการตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นที่อยู่ในสภาวะแวดล้อมต่างๆรอบตัวเราในรูปแบบที่ซ้ำๆและคาดเดาได้ การตอบสนองของเราจะถูกลั่นไกโดยอัตโนมัติโดยผู้คนและสถานการณ์แวดล้อมต่างๆ ซึ่งเราลืมไปว่านั่นก็ยังคงเป็นการตัดสินใจเลือกที่เรากำลังกระทำอยู่ในทุกขณะของการมีชีวิต และเราก็กำลังตัดสินใจเลือกอย่างไม่รู้ตัว ถ้าคุณหยุดตัวเองลงชั่วขณะแล้วมองย้อนกลับไปเพื่อให้เห็นขณะของการตัดสินใจเลือกที่คุณได้ทำลงไปในชั่วขณะของการเห็นนั้น คุณได้นำพาตัวเองเข้าสู่ขบวนการทั้งหมดในการปรับสภาวะที่ขาดสติไปสู่สภาวะแห่งการมีสติ ซึ่งกระบวนการตัดสินใจเลือกอย่างมีสติ และการเห็นซึ่งขณะของการตัดสินใจนี้ เป็นสิ่งที่มีพลังอำนาจอย่างมาก กฎแห่งกรรมหรือเหตุและผลตอนที่สาม เมื่อคุณจะตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องใดๆก็ตาม ขอให้คุณถามตัวเองสองคำถาม คำถามที่หนึ่งคืออะไรคือผลที่ตามมาของทางเลือกที่ฉันกำลังตัดสินใจเลือกนี้ จงมองเข้าไปในใจของคุณ แล้วคุณจะรู้ได้ทันทีว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไร คำถามที่สองคือทางเลือกที่ฉันกำลังตัดสินใจเลือกอยู่ในขณะนี้ จะนำมาซึ่งความสุขให้กับฉันหรือคนรอบข้างหรือไม่ หากคำตอบคือใช่ ก็ตัดสินใจทำในสิ่งนั้นได้เลย แต่ถ้าคำตอบคือไม่ใช่ ถ้าทางเลือกนั้นจะนำมาซึ่งความทุกข์ต่อเราและคนรอบข้าง ก็จงตัดสินใจไม่ทำในสิ่งนั้น นี่คือหลักการง่ายๆ มีแค่ทางเลือกหนึ่งเดียว จากทางเลือกมากมายที่เกิดขึ้นในทุกวินาทีที่มันจะสามารถสรรสร้างความสุขให้กับคุณและคนรอบๆข้างของคุณ และเมื่อใดที่คุณได้ตัดสินใจเลือกทางเลือกหนึ่งเดียวนั้นแล้ว มันจะก่อให้เกิดรูปแบบของพฤติกรรมอย่างหนึ่งขึ้น เป็นรูปแบบซึ่งเรียกว่าสัญชาตญาณแห่งการกระทำที่ถูกต้องโดยธรรมชาติ การมีสัญชาตญาณแห่งการกระทำที่ถูกต้องโดยธรรมชาตินี้ คือการกระทำที่ดำเนินไปอย่างถูกที่ถูกเวลา มันคือการตอบสนองอย่างถูกต้องและเหมาะสมต่อทุกๆสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น มันคือการกระทำที่จะช่วยสนับสนุนคุณและคนทุกๆคนที่ได้รับอิทธิพลจากการกระทำนั้น จักรวาลมีกลไกหนึ่งที่น่าสนใจมาก เพื่อใช้ช่วยให้คุณตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องได้โดยธรรมชาติ กลไกที่ว่านี้ต้องทำโดยอาศัยความรู้สึกภายในร่างกายของคุณ ร่างกายของคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับความรู้สึกอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือความรู้สึกอบอุ่นใจ ประเภทที่สอง คือความรู้สึกไม่อบอุ่นใจ ในขณะที่คุณกำลังตัดสินใจอย่างมีสติ ให้มุ่งความสนใจไปที่ร่างกายของคุณ แล้วถามร่างกายของคุณว่า ถ้าคุณตัดสินใจเลือกทางเลือกนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น หากร่างกายของคุณบอกคุณถึงความรู้สึกอบอุ่นใจ นั่นคือทางเลือกที่ถูกต้อง แต่ถ้าร่างกายของคุณบอกถึงความรู้สึกที่ไม่อบอุ่นใจ แสดงว่านั่นไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้อง สำหรับบางคน สัญญาณที่บ่งบอกถึงความอบอุ่นใจและไม่อบอุ่นใจ จะรับรู้ได้จากบริเวณเส้นประสาทในช่องท้อง แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว จะอยู่ที่บริเวณหัวใจ จงมุ่งความสนใจของคุณไปที่หัวใจ และถามหัวใจของคุณว่าจะต้องตัดสินใจอย่างไร แล้วรอการสนองตอบจากร่างกาย ซึ่งมาในรูปของความรู้สึก มันอาจจะมาในรูปของความรู้สึกที่เบาบางมาก แต่มันก็จะอยู่ตรงนั้นในร่างกายของคุณนั่นเอง มีเพียงหัวใจเท่านั้นที่รู้คำตอบที่ถูกต้อง คนส่วนใหญ่คิดว่าหัวใจเป็นแค่ก้อนเนื้อ และเต็มไปด้วยความรู้สึกอันอ่อนไหว แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ หัวใจเป็นสิ่งที่มีสัญชาตญาณของการหยั่งรู้ มีความบริสุทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ สามารถสัมผัสถึงสภาวะแวดล้อม และมีความสัมพันธ์กับทุกๆสิ่ง มันไม่มีคำว่าแพ้หรือชนะ มันเชื่อมต่อตัวมันเข้ากับระบบคอมพิวเตอร์ของจักรวาล ซึ่งเป็นอาณาจักรแห่งศักยภาพอันบริสุทธิ์ เป็นแหล่งความรู้ที่แท้จริง และเป็นพลังในการจัดระบบที่ไร้ขีดจำกัด หัวใจจะนำทุกสิ่งทุกอย่างมาตรวจพิจารณา ซึ่งในขณะที่มันอาจมองดูเหมือนกับว่าไม่มีเหตุผล แต่หัวใจกลับมีความสามารถในการคิดคำนวณได้อย่างแม่นยำ และมีความถูกต้องที่ละเอียดกว่าสิ่งอื่นใดที่อยู่ในกรอบของการใช้ความคิดด้วยเหตุผล คุณสามารถที่จะใช้กฎแห่งกรรมเพื่อสรรสร้างทรัพย์สินเงินทอง ความร่ำรวย และสิ่งดีๆทั้งหลายให้เข้ามาสู่ตัวคุณในทุกเวลาที่คุณต้องการ แต่ในขั้นแรกคุณต้องตระหนักรู้อยู่ในทุกขณะว่า อนาคตของคุณนั้นถูกทำให้เกิดขึ้นจากการตัดสินใจที่คุณกำลังกระทำอยู่ในทุกๆขณะของชีวิต หากคุณมีความตระหนักรู้เช่นนี้เป็นปกติโดยพื้นฐาน เมื่อนั้นคุณก็จะใช้ประโยชน์จากกฎแห่งกรรมได้อย่างเต็มที่ ยิ่งคุณยกระดับการตัดสินใจของคุณขึ้นสู่สภาวะแห่งการรู้ตัวนี้อยู่ในทุกขณะ คุณก็จะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ถูกต้องได้โดยธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้น ทั้งเพื่อตัวคุณและคนรอบๆข้างของคุณ กฎแห่งกรรมหรือกฎแห่งเหตุและผลตอนที่สี่ อะไรคือกรรมในอดีต มันจะส่งอิทธิพลถึงคุณในขณะนี้อย่างไร ซึ่งมีสามหนทางที่คุณสามารถทำได้เกี่ยวกับกรรมในอดีต หนทางที่หนึ่งคือการชดใช้กรรม คนส่วนใหญ่เลือกที่จะทำเช่นนั้น ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการเลือกโดยไม่รู้ตัว แต่นั่นก็ถือเป็นการตัดสินใจเลือกอย่างหนึ่งเช่นกัน และในบางครั้งการชดใช้กรรมเหล่านั้นก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานมากมาย แต่กฎแห่งกรรมบอกว่าไม่มีหนี้ใดในจักรวาลที่ไม่มีการชดใช้ จักรวาลนี้มีระบบการคำนวณที่สมบูรณ์แบบ และทุกๆสิ่งมีการแลกเปลี่ยนพลังงานกันไปมาอย่างต่อเนื่องคงที่เสมอ หนทางที่สองที่คุณสามารถทำได้คือการเปลี่ยนสภาวะหรือเปลี่ยนผลของกรรมของคุณให้เป็นประสบการณ์ที่น่าพึงปรารถนามากขึ้น นี่คือกระบวนการที่น่าสนใจมาก ถ้าหากคุณจะได้ถามตัวคุณเองในขณะที่คุณกำลังชดใช้กรรมนั้นว่า ฉันสามารถที่จะเรียนรู้อะไรจากประสบการณ์ที่กำลังพบอยู่ในขณะนี้ ทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อะไรคือสิ่งที่จักรวาลต้องการบอกให้ฉันรู้ และฉันจะทำให้ประสบการณ์นี้เกิดประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้อย่างไร โดยการทำเช่นนี้ คุณได้มองหาเมล็ดพันธุ์ของโอกาสใหม่ๆ และผูกโยงเมล็ดพันธุ์ของโอกาสนั้นไว้กับธรรมะ หรือเป้าหมายในชีวิตของคุณ ซึ่งเราจะพูดถึงรายละเอียดของมันในกฎข้อเจ็ด ทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนสภาวะของการชดใช้กรรมให้เป็นการแสดงออกแบบใหม่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากคุณขาหักขณะเล่นกีฬา คุณอาจถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้น จักรวาลต้องการบอกอะไรกับฉัน บางทีสิ่งที่จักรวาลต้องการบอกกับคุณคือ คราวหน้าคุณต้องช้าลง ต้องระวังตัว และดูแลตัวเองให้มากขึ้น และถ้าธรรมะของคุณคือการสอนผู้อื่นในสิ่งที่คุณรู้ ก็ให้คุณถามตัวเองว่า ฉันจะทำให้ประสบการณ์นี้เกิดประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้อย่างไร ซึ่งคุณอาจตัดสินใจที่จะแบ่งปันสิ่งที่คุณเรียนรู้มา ด้วยการเขียนหนังสือเกี่ยวกับการเล่นกีฬาอย่างปลอดภัย หรือคุณอาจจะออกแบบรองเท้าแบบพิเศษ หรืออุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันขาจากการบาดเจ็บอย่างที่คุณได้ประสบมาก็ได้ การทำเช่นนี้ในระหว่างที่คุณกำลังชดใช้กรรม คุณยังจะได้เปลี่ยนเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นประโยชน์ที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งและความพึงพอใจได้อีกด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นวิธีการเปลี่ยนกรรมของคุณให้เป็นประสบการณ์ในเชิงบวก แม้ว่าคุณจะไม่สามารถกำจัดกรรมไปได้ แต่คุณสามารถสร้างกรรมใหม่ที่ดีและเป็นบวกให้เกิดขึ้นได้จากกรรมเดิม หนทางที่สามที่จะจัดการกับกรรมคือการก้าวขึ้นอยู่เหนือกรรม การอยู่เหนือกรรมคือการทำให้เป็นอิสระจากกรรม ซึ่งวิธีในการก้าวขึ้นอยู่เหนือกรรมทำได้โดยการหมั่นที่จะมีประสบการณ์ถึงช่วงว่างระหว่างความคิดหรือดำรงอยู่ในสภาวะจิตว่าง การหยั่งถึงสภาวะแห่งตัวตนที่แท้และจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ มันเหมือนกับการซักผ้าที่สกปรกในสายน้ำที่กำลังไหล ทุกครั้งที่คุณซักผ้านั้น รอยเปื้อนก็จะค่อยๆจางหายไป ยิ่งคุณซักไปเรื่อยๆ ผ้าก็จะยิ่งค่อยๆสะอาดขึ้นสะอาดขึ้น คุณสามารถที่จะซักหรือก้าวหลุดพ้นจากเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมของคุณ ได้โดยการเข้าไปดำรงอยู่ในช่วงว่างระหว่างความคิดและออกมาจากสภาวะนั้นอีก ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งนี้สามารถทำได้โดยผ่านทางการทำสมาธินั่นเอง ทุกการกระทำคือบทตอนแห่งกรรม การดื่มกาแฟหนึ่งถ้วยก็คือหนึ่งบทตอนแห่งกรรม เนื่องด้วยทุกการกระทำก่อให้เกิดความทรงจำ และความทรงจำนั้นมีความสามารถหรือศักยภาพที่จะก่อให้เกิดความปรารถนา และความปรารถนาก็ก่อให้เกิดการกระทำอีกครั้ง แผนภูมิการปฏิบัติการด้านจิตของคุณคือ กรรม ความทรงจำ และความปรารถนา และจิตของคุณ ก็คือโครงข่ายอันเกิดจากการถักทอกันของความรู้สึกนึกคิดที่มาจากเมล็ดพันธุ์ของกรรม ความทรงจำ และความปรารถนานั่นเอง โดยการตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของเมล็ดพันธุ์ที่นำไปสู่การปรากฏรูปเหล่านี้ คุณได้กลายเป็นผู้สร้างเหตุการณ์ทุกสิ่งให้เป็นจริงขึ้นอย่างรู้ตัว และด้วยการกลายเป็นผู้ตัดสินใจเลือกอย่างรู้ตัวนี้ คุณได้เริ่มต้นสร้างสรรค์การกระทำที่จะทำให้เกิดการเจริญเติบโตที่แท้จริง เพื่อตัวคุณและคนรอบๆข้างคุณ และนั่นก็คือทั้งหมดที่คุณต้องทำ ตราบใดที่กรรมคือสิ่งที่เป็นไปเพื่อการเจริญเติบโต ทั้งเพื่อตัวตนที่แท้ของคุณ และทุกๆคนที่ได้รับอิทธิพลจากคุณ เมื่อนั้นผลลัพธ์แห่งกรรม นั้นก็คือความสุขและความสำเร็จนั่นเอง กฎแห่งกรรมหรือกฎแห่งเหตุและผลตอนที่ห้า วิธีการนำกฎแห่งกรรมหรือกฎแห่งเหตุและผลไปใช้ในชีวิต ฉันจะนำกฎแห่งกรรมไปใช้ให้บังเกิดผล โดยการให้คำมั่นว่าจะทำตามขั้นตอนเหล่านี้อย่างเคร่งครัด หนึ่ง วันนี้ฉันจะเฝ้าดูการตัดสินใจเลือกที่ฉันจะกระทำในแต่ละขณะ และในการเฝ้าดูการตัดสินใจเลือกเหล่านั้น ฉันจะนำมันเข้าสู่สภาวะการเลือกอย่างมีสติ ฉันจะตระหนักรู้ว่าหนทางที่ดีที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับทุกช่วงเวลาแห่งอนาคต คือการมีสติรู้ตัวอย่างสมบูรณ์ในปัจจุบันขณะ สอง เมื่อใดก็ตามที่ฉันตัดสินใจเลือก ฉันจะถามตัวเองด้วยสองคำถามที่ว่า อะไรคือผลที่ตามมาของการเลือกที่ฉันกำลังตัดสินใจเลือกนี้ และทางเลือกนี้จะนำมาซึ่งความพึงพอใจและความสุขให้กับฉัน และใครก็ตามที่ได้รับผลจากการเลือกนี้หรือไม่ สาม ฉันจะถามขอการชี้นำจากหัวใจของฉัน และฉันจะถูกชี้นำด้วยการมีความรู้สึกอบอุ่นใจ หรือความรู้สึกไม่อบอุ่นใจ หากทางเลือกนั้นทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นใจ ฉันจะมุ่งเดินหน้าต่อไปอย่างสุดหัวใจ แต่ถ้าหากทางเลือกนั้นทำให้ฉันรู้สึกไม่อบอุ่นใจ ฉันจะหยุดและพิจารณาถึงผลที่ตามมาของการกระทำของฉันด้วยญาณทัศนะภายใน และด้วยการชี้นำจากหัวใจนี้จะทำให้ฉันเป็นผู้ที่มีความสามารถในการตัดสินใจเลือกได้ถูกต้องโดยธรรมชาติ เพื่อตัวฉันเองและคนรอบๆข้างตัวฉัน จบกฎข้อที่สาม ขอขอบคุณผู้แปลและแอดมินเพจ Conversation with Crystal คุณ udomkiet มาณที่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ใน เจ็ด กฎจิตวิญญาณข้อที่สามนี้ ติดตามกฎข้อที่สี่ในคลิปต่อไปนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างง่ายๆสบายๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและไม่จำกัดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ